มีญาติธรรมถามว่าการบวชแบบโกนผมนะฮะกับไม่โกนผมนะฮะ คือมีดีเสียต่างกันอย่างไรฮะ
หลวงว่าว่ามันถ้าโกนมันก็ดีนะขี้เกียจสระนะทุก ถ้าเราไม่โกนเนี่ยถามว่า กี่วันไม่สระเนี่ยมันจะเหม็นเอา
หัวเหนียวนะนะ
อย่างอย่างเงี้ยกี่วันจะสระสิบางคนสระทุกวันเนี่ย
ฮะ
บางคนของผมเนี่ยนะ เข้าร้านที่ หลายหมื่นนะทุก
โอ้ค่าหัวแพง
จริง
ฮะ
ค่าหัวโคตรๆเลย ลองไปเข้าในศูนย์การค้าใหญ่ๆร้านใหญ่ๆดิ
โอ้โห
ไหนจะผมไหนจะคิ้วไหนจะนู่นนี่นั่นไหนจะขาย
ครับ โอ้
เป็นหมื่นนะ
ครับ ผมหงอกก็นิดเส้นเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ต้องไปทำสี
ถูก
โอ
ประมาณ
้
ถ้าโกนแล้วจบเลย
จบเลยฮะ
อาบน้ำก็ลดหัวเลย
อ๋อ
แน่จริงกล้าโกนไม่ทำงานโกนหัวเนี่ย ไม่มีใครทำได้ โกนหัวแล้วก็เขียนปากอย่างดีเลยแต่หัวโล้นเนี่ยเอาไหม
อ๋อ หมดภาระไปหนึ่ง
ภาระในหัวไงไม่มีภาระแล้ว
ผมก็คือภาระใช่ไหม
ใช่
ครับ
ฤาษีเขาถึงไม่ ไม่ไม่สระผมอ่ะ
ไม่สระผม
ไม่เห็นฤาษีเนี่ยหมอภูอยู่องค์หนึ่งใช่ไหม
ครับ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม
ผมยาวนะเวลาไปไหนต้องมีคนยกผมไปด้วยนะ
โอ้โห
เอายาวจริงๆเคยเห็นเหรอ
อ๋อฤาษีเกศแก้วเนี่ย
ใช่
ฮะ
เขาไม่ได้สระนั่นน่ะ
ครับ
เขาสระได้เนี่ยมันยาวตัวสระยังไงเอา ว่าทำไมไม่เหม็นเอาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ครับ
เหม็นไหม ไม่นะหลวงตาเข้าใกล้ๆเขาไม่เหม็นนะ เคยเข้าไปใกล้เขาอยู่
อ๋อ
เคยไปนั่งติดกันเลย
ครับอืม
บีบบีบนวดเลยอะไร
ครับ
ก็ไม่เหม็นนะ
เหมือนหลวงปู่ที่หลวงปู่ไม่ไม่อาบน้ำไม่ใช้สบู่ไม่อะไรเลยนะหลวงตา
เพราะหลวงปู่ ตอนท่านแก่ท่านอาบน้ำห้าขันนะ
ห้าขัน
ใช่
เราอาบเป็นชั่วโมงนะหลวงตา
โอ้โห ถูตั้งแต่หัวยันเท้าอ่ะ ถูแล้วถูอีก
โอ้
หรือท่านไม่ได้ไปไหนถูท่านนั่งอยู่ตรงนั่นน่ะ
ครับ
เวลาเย็นบางวันท่านก็สงบางวันท่านก็ไม่สง
โอ้
ไม่อาบ
อืม
มันอยู่ที่การบริหารจิต
ครับ
ท่านอธิบาย เพราะจิตเราควบคุมธาตุเราอยู่ ถ้าจิตเราควบคุมมันอยู่ควบคุมทั้งธาตุอยู่ เราสามารถจะควบคุมมันได้ ไม่มีกลิ่น แต่อย่างเราเนี่ยโอ้โห กินอะไรไม่รู้
โอ้กินทุเรียนมากินสตอมา
ใช่ไหม โอ้โห ทุกอย่างแล้ว แต่ท่านดูแล้วท่านระวังในการกินไง
อ๋อครับ ถ้าเกิดตั้งสัจจะไปแล้วไหมครับหลวงตาแล้วเกิดแบบเหมือนผิดสัจจะเนี่ย คือมันทำทำไม่ได้ฮะ
ก็ตั้งใหม่ไงลูก ก็ตั้งใหม่ฮะ ล้มแล้วก็ต้องลุกนะ
อ๋อถ้า
ไม่ใช่ล้มแล้วก็นอนเลยนะไม่ใช่
ก็เอาใหม่
ตั้งใหม่
เริ่มใหม่อืม
ตั้งใหม่ ผิดพลาด ผิดพลาด มากเกินไปอธิษฐานมากเกินไปกำลังไม่พอ
ครับ
มันก็เลยทำไม่ได้ไง
จะอธิษฐานอะไรเนี่ยเราต้องดูกำลังใจตัวเองว่าทำไหวไหมด้วยใช่ไหม
โอ้มันต้องดูนะตุ ถ้าทำได้ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะถ้าจะเอาจริงๆเลยนะ อธิษฐานวันนี้วันนี้ พรุ่งนี้ก็อธิษฐานสองวัน ได้สองวันก็อธิษฐานไปสามวันสี่วัน เดือนหนึ่ง สองเดือนหกปีหกเดือน สองปีอะไรไปเรื่อยๆนะ มันอธิษฐานมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ เรื่องของตัวตัวตายตัวแทนเนี่ยครับเขาถามว่ามีจริงไหมเพราะว่า เขาบอกมันมีตึกหนึ่งที่สร้างอยู่บนป่าช้าของวัดใหม่ ปิ่นเกลียวนะฮะเขาบอกตึกเนี่ยจะมีคนตายเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาโดดตึกเรื่อยๆนะฮะ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างแรงทำไมมันถึงมีเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ย
เนี่ยเคสเนี้ยหลวงตาเจอหลายเคส
ครับ
เนี่ยเป็นตัวตายตัวแทนเนี่ยมันแทนไม่ได้
ครับ
ไอ้ตัวแรกมันจมไป ไอ้ตัวที่สองก็จมลงไปเรื่อยๆตัวที่สามยุให้เขาตายมันมันก็จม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 ลงไป
ครับ
หลวงตาใช้เวลาครึ่งวันประมาณครึ่งวัน สวดไปแล้วก็แผ่หลวงปู่ท่านก็เทศไปเรื่อยๆมันจะขึ้นมาทีละ ดวงทีละดวงพอขึ้นมา ก็กราบสาธุขอบคุณอะไรประมาณนี้แล้วมันก็ลงข้างล่างไป จนหมดอ่ะ
ครับ
คงไม่ทำไม่ได้เป็นบ้านพักพวกอ่ะ พวกด้วยกันเนี่ย ญาติไปซื้อขายถูกเนี่ย <laughs> พอไปอยู่ก็อยากจะ มีเรื่องอยากจะฆ่าตัวตายโน่นนี่มันโอ้โห ไปเช็คกันเรื่องหนึ่งรถตู้นะทุก
ช่วยกันสวด
เมื่อ สามสิบสี่สิบปีมาแล้วล่ะ นี่ตัวตายตัวแทนนะ
ครับ
มันจมลงไปเรื่อยๆ ใช้เวลาโอ้โห คุยกันยาวเลย
อย่างเขาคงประมาณว่าเหตุการณ์เนี้ยที่สถานที่นี้เหมือนมีคนที่เขารู้จักเป็นน้องเนี่ยคือเหมือนก็ไปโดดตึกที่นี่ตอนไปเหมือนไม่มีเหมือนเหมือน
ยากปราบยากนะทุ
เขาเหมือนขาดสติหรืออะไรมันดึงไปหรือไม่รู้เรื่องรู้ราวมันเบอร์เบอร์อะไรฮะหลวงตาแล้วก็ไปโดดเลย
มันมันเอาตายแน่นอน มันก็จะ ถูกมันก็ลงไปเรื่อยๆนะไอ้ตัวแรกก็อยู่ลึกนะ
โอ้
ตัวสองก็ลงไปตัวสามตัวสี่
ครับ
มันก็ยุให้คนตายไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
ก็แทนมันนะ มันก็ลงไปไง ก็ถูกมานะ
ผีมันก็ไม่รู้ใช่ไหมครับนะ
มันจะไปรู้ได้ไงล่ะ
ว่าคนมาตายแทนแล้วมันจะได้ออกจากที่นี่นะ
มันถ้ามันรู้ <laughs> โอ้ย ถ้าตายเยอะๆขนาดนั้นนะต้องสวดเป็นวันแล้วเราทุก
อืม ครับ
ต้องระดมพรรคพวกแล้วเนี่ยที่อยู่เนี่ย จะช่วยกัน ทำคนเดียวไม่ได้นะ
คนที่เขาโดนผีสิงหรือผีเข้าเนี่ยฮะ มี จริงไหมแล้วทำไมเหตุใดเขาถึงสามารถโดนผีสิงโดนผีเข้าได้ครับ
อ้าวจิตอ่อนบางคนหรือไม่ก็จิตก็เป็น ผีเป็นพวกเขามาก่อน เหมือนสมัยหลวงตาเป็นนักเป็นนักเรียนสมัยก่อนนะ แถวแถว ที่อยู่นั่นนะ รถเมล์มันคว่ำ มันตายเฉพาะกระเป๋าเพราะกระเป๋านั่นมันมันเป็นเมียเก่าผีแถวนั้น มันบอกมาเอาเป็นเป็นเมีย มันเป็นอดีตไง
ครับ เป็นวิญญาณยังอยากได้เมียอยู่นะ
ใช่เอ้ามันไปจากคนวิญญาณ มันเป็นวิญญาณสัมภเวสีเป็นเปรตอสุรกายเนี่ย
อ๋อ
ถ้ามันรู้จักเราหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ย
ครับ
ถ้าไปเจอมันอย่างนั้นมันจะเล่นไหมเรา
อืม
เราไปฆ่ามันไว้เอา
ครับ
คือเราเป็นผัวเมียกันนะ
อืม
ผู้หญิงมันไม่รู้หรอกแต่มันตายแล้วมันจะรู้
โอ้
คือในโลกมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ปกติทุก
ครับ
มันมีทั้งวิญญาณมีทั้งมนุษย์มีทั้งสัตว์มีอะไรด้วยนะ มนุษย์เนี่ยไปได้ทุกภูมิเวลาตายอ่ะผีทั้งหลายเนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ยที่เขาไล่กันผีกองก้อยผีอะไรตรงนั้นอ่ะ สารพัดผีผีกังหังกระสืออะไรพวกเนี้ย มันไปจากคนนะ ไม่ไปจากใคร
ครับ
คนเนี่ยเป็นตัวเรียน เป็นตัวฝึกเป็นตัวอะไรพวกเนี้ยเวลาตายก็ไปเป็นนั่นแหละ แล้วไปสืบต่อลูกหลานด้วยนะ
ทายาทอสูรนะ
ใช่ มีไหมแถวเนี้ยคงมีอยู่มั่งแถวเนี้ย
แถวนี้ก็มีนะคายตะขาบกันเนี่ย
คนโบราณเขาเลยครับผีฟ้าผีอะไรพวกนี้มันจะสืบต่อญาติไปเรื่อยลูกหลาน
แล้วถ้าเกิดลูกหลานเขาไม่อยากได้ไม่รับเนี่ย
เขาเข้ามาสวดมนต์นะ
โอ้
เขามาฝึกกรรมฐานนะมาแผ่นะ เขาก็หลุดหลุดขึ้นตรงนั้นแล้วไง
อืม
คือการสวดมนต์ภาวนาเป็นการ ฝึกระดับ ฝึกจิตฝึกตัวเองให้มันมีระดับขึ้นไป เข้าใจการเวียนว่ายตายเกิดนะ
ครับ เหมือนว่าถ้าจิตเรายังอยู่ระดับล่างเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะโดนจิตระดับเดียวกันดึงไปได้
มันก็เวียนล่างไง จากมนุษย์ไปข้างล่างไง
ครับ
ถ้าจิตเราอย่างเงี้ย เราเวียนบนนะ ตายเราไม่ไปข้างล่างเพราะเราจับจักรพรรดิจับหลวงปู่ เวลานอนเราก็สวด เราทำกรรมไม่ดีมันก็คิดไม่ออก เพราะเวลาเรานอนเราสวดให้หลับไง เราจะคิด ไม่ดีได้ไหม อยู่กับท่านนะก็หลับไปหลับเพราะฝันเห็นพระไงไปกับพระไง แค่นี้ก็ปิดอบายภูมิแล้วตู้ ขี้เกียจจริงๆกลางวันไม่ต้องสวดหรอกแต่เวลานอนต้องสวดให้หลับนะ
นอนต้องสวด
ใช่ เพราะปกติมันนอนตายอยู่แล้วไง
ครับ
นอนที่ไหนก็สวดที่นั่นนะจริงนะ
อ๋อ
เอาเอาแบบเอาแบบง่ายๆ
ครับ
เอาแบบไม่ต้องอยากไปไหนคือตายอยากเป็นเทวดาหรือพรหมแค่นั้นนะ
ครับ
ไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นเอาแบบ มัก มักน้อยอะไรประมาณนี้
นอนนอนต้องสวดแสดงว่าเราต้องเปิดบทสวดตลอดเวลาอย่างนี้นะ
ใช่ ทำไมต้องเปิด
ครับ ทำไมต้องเปิด
ชีวิตเรามันจะคิดออก
อ๋อ
หลวงตาก็ใช้อย่างนี้แหละ เมื่อก่อนมันไม่มีเทปไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับ
เราก็ใช้การสวดเบาๆแล้วก็หลับไป
อืม
แล้วก็พิจารณาว่าเอ้ย เราจะสร้างอะไรประมาณนี้
ครับ
ทำยังไง แต่ตรงนี้สบายหน่อย
อ๋อ
เรา
ครับ
เราเอาลำโพง
อ่า
นั่งสวดแบบฟังแบบคลาสสิกอะ
ครับ
นอนสวดไปพิจารณาไปเอาไงดีมันก็จะคิดออก เพราะในบทสวดมันมีอยู่แล้วไงตุ๊
ครับ แล้วถ้ายังไม่มีลำโพงต้องหาจากไหนฮะ
ซื้อที่วัดไงตอนนี้มีอยู่ พันหนึ่ง
อ๋อ
แถม
<laughs>
แถม แถมพระหลวงตาด้วยนะแถมสร้อยหลวงตาร้อยด้วยนะ
ถึงว่าตอนนี้หลวงตาต้องขยันร้อย โอ้โอ้โห ตอนนี้ไม่พอเลยอยู่นะฮะ ออเดอร์ล้นทะลัก
มีลำโพง
ลำโพงเปิดได้กี่วันนะฮะ
ฟังได้สามวัน
นี
ต้องชาร์จ
่ <laughs>
สามวัน
โอ้โห
แต่มันหมด
ครับ อืม อ่า
มีขาย
วันนี้ก็มีคนถามอยู่ครับแต่ว่าเราไม่ได้เอามา
มี แม่เราแม่มาจะเอามาทีนู่นนะ
ที่ไหนฮะ
วัดพระนอน
อ๋ออ่างทอง
ใช่
พิจิตร อ่างทอง
ไม่ใช่อ่างทอง
อ่างทอง
คนอินประมูล
ครับ
ประมาณนี้แหละ
ได้ลำโพงได้บทสวดได้
พรมเลยนะ
พระ
พรมเก่าที่หลวงตา เทไว้นานแล้วนะ
พระสองสีแบบนี้ใช่ไหมฮะ
นี่แหละเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพระพรหมเนี่ย
อ่า
แต่อันนี้เป็นสีสีขาวก็มีสีชมพูก็มี
โอ้โห
สองสี มีแผ่นพับ
อันนี้การันตี
มีลำโพง แล้วก็มีพระพรหม
การันตีของแท้ชัวร์
ชัวร์เลยล้านเปอร์เซ็นต์
หลวงตาร้อยเองชัวร์
ชัวร์ จับดูได้
นี่
ใช้ความรู้สึกเอา
ครับอ่า ก็ใครอยากก็ถือว่าทำบุญนะฮะทำบุญแล้วก็ได้บทสวดไปเปิดฟังที่บ้านแล้วก็ได้พระไปกำสวดด้วยนะฮะ
ใช่
โอ้โหครบเครื่องนะฮะ
เหมือนแจกฟรีแล้วแหละว่าจริงๆแล้วหรอก
ครับ อืม ครับ ที่เขาบอกว่าคนมีบุญน้อยเนี่ยฮะหลวงตา ไปกับคนมีบุญเยอะเอ้ยหรือคนมีบุญเยอะไปกับคนมีบุญน้อยแล้วจะอายุสั้นอะไรเงี้ยจริงไหมฮะหลวงตา
ไปเชื่อเขาทุก คนจะอายุน้อยไม่เยอะอยู่ที่กรรมของแต่ละคน
อ๋อ ฮะ
พิจารณาตามความเป็นจริงเนี่ย เราจะรู้ได้ไงคนมีบารมีเยอะ มีใครรู้ไหมอ๋อ
เช็คยังไงคนไหนบุญเยอะบุญน้อย
ไม่มีทางหรอก คนจะมีบารมีเยอะๆนะ คนจะต้องฝึกดูอย่างเราสวดกันเยอะๆเนี่ย ถ้าเราสวดนานๆเข้าเนี่ยเราจะรู้เนี่ย บางคนสว่างน้อยบางคนสว่างมาก
อืม
เพราะเวลาเขาสวดเนี่ยบุญที่เขาทำในอดีตมันมาที่เขาด้วยไง ถ้าคิดเป็นกองบุญก็คือเป็นเจดีย์กับบางคนเป็นเจดีย์คิดเจี๊ยบเนี่ย ก็ชาตินี้กูก็ไม่ได้ทำอะไรมากใช่ไหมบางคน เลยหัวบางคนอุ้มเพราะบุญเขาเยอะไง
ครับ
แล้วจะรู้ได้ไงใครบุญไม่บุญมีไม่มีถ้าไม่ฝึกดู
ครับ
ถ้าไม่เชื่อเขาได้ยังไงถ้ามันรู้บุญขนาดนั้นนะโอ้โหมันบวชแล้วล่ะ เหมือนไอ้ซิมแสซิมแซ่อะไรทั้งหลายแหละไอ้พวกโหนเหนอะไรพวกเนี้ย ตอนที่อยู่กับหลวงปู่นะ ตอนที่อยู่กับหลวงพ่อนะพวกนี้ไปหาท่านบ่อยไปกราบบ่อย มันก็ไปดูโอ้หลวงปู่ บุญเข้าตลอดเนี่ยสว่างสว่างมาทั่วไปเลย บางคนก็บอกว่าบุญในน้ำไหลหลวงปู่ มันไปแล้วท่านว่าไง พวกมันน่ะรู้ มันทำไมไม่ทำเออเรามาคิดว่าเอ๊ะ
อืม
มันรู้เนี่ย มันทำไมไม่ทำ เออแต่กูไม่รู้แต่กูทำ ตอนนั้นกูผมทำไม่รู้ไง ก็ไปอยู่กับท่านคุกเสาร์อาทิตย์ไปคุกอยู่ มันก็จะมีพวกนี้ไปกราบ ประมาณนี้แหละ
ครับ คือที่เขาว่าคนมีบุญคนมีบารมีนี่เราดูภายนอกกัน
มันดูไม่ออกแล้วตุ ดูไม่ออก
ดูไม่ออก
ไม่ใช่รวยจะมีบุญนะตุ
ครับ
มันมีทรัพย์ใส่ๆรวยโดยทรัพย์
อ๋อ
แต่เวลาตายไปพวกคนก็อยู่ข้างล่างแล้ว
ครับ
อยู่ตั้งแต่มันอยู่เป็นมนุษย์แล้ว เพราะมันเอาทุกอย่างไง
โอ้ แต่ไม่รู้ว่าความเครียดทั้งวัน อะไร
มันถึงมันไม่เครียดมันก็เอาทุกอย่างนะ
อืม
มันตายแล้วมันจะไปไหนก็ถามว่ามันเอาไปได้ไหมนะไม่ได้หลวงพ่อท่านบอกถึงแม่อย่าอย่าไปตื่นเต้นมนุษย์นี่ท่านบอก มันจะใหญ่มันจะรวยยากดีมีจนยังไงมันก็เกิดเกิดแต่ตายเหมือนเองนั่นแหละ
ครับ
ฝึกไปท่านบอกให้ฝึกไป มันไม่ไปไหนหรอก มันต้องเจอเองแน่นอน
ครับ
มันจะไปไหนอ่ะไม่เทวดาก็พรหมมนุษย์ข้างล่างสัตว์แค่เนี้ยอยู่เนี้ย เวียนไปเวียนมาวัฏจักรวัฏวนมันจะไปไหน
ครับ
น่าฝึกในตัว ถ้าเองฝึกอย่างนี้เองก็เป็นใหญ่ไปเรื่อยๆแหละ ใหญ่ทุกชาติ
ครับ
อ้าวสมบัติผัดกันชมไงเป็นของใครไหม ไม่เป็น ตอนนี้ไปตื่นเต้น เนี่ยมากินนอนจุยมุกเนี่ย อ้าวถูกแล้วนะเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่อยู่กี่ปีนะเอาเออ ลองดูที่ชีวิตเราเนี่ยจะอยู่สักกี่วันเอา อย่างตู้เนี่ยสี่หมื่น สองหมื่นเอา
โอ้ลด
ครึ่งหนึ่ง
ลดไปครึ่งหนึ่งเลยฮะ
เอาก็ปีสี่หมื่นวันไอ้ตู้
อ๋อ
วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
โอ้
สี่หมื่นตู้ก็เหลือสักสองหมื่นเอาตอนนี้ไปสามสิบแล้วเนี่ย สองหมื่นแล้วไปก็จะเกือบร้อยแล้วล่ะเนี่ย
โอ้
จะถึงไหมล่ะ แต่หลวงตาอยู่ไม่กี่วันนะ เปลี่ยนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องรีบเข้าท้องนะเร่งเข้าท้องนะ
ท้องใครดีฮะ
ใครก็ได้ที่พาเข้าวัดอ่ะ
โอ้โห
เอาเขาก็เข้าท้องเขาไง
ครับ ลำบากแล้วต้องไปรีบหาแฟนกันอีกแล้วฮะ
ไม่ทันเหรอโอ้ไม่ทันนะ หมดอายุเลย
โอ้ อารมณ์ไหมครับหลวงตาอารมณ์ดีเนี่ยมีผลกับการสวดมนต์ยังไงฮะ
อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยไง อารมณ์ดีคืออารมณ์ไม่ขุ่นมัว มันจะดีตลอดนะ ส่วนมันไปเหอะนะอารมณ์ดีๆไปนะ วิญญาณมันก็จะมาอยู่ใกล้ๆเราละ
อืม
วิญญาณมันจะนึกถึงเรา เวลาสวดปั๊บ นึกปั๊บเลยน้อมปั๊บเลย
ครับ
โหใช้ง่ายด้วย นึกเลยเฮ้ยนึก นึกเอาเวลาคุยกับวิญญาณอย่าให้ใครมารบกวนนะ กลับบ้านเนี่ยให้ผัวมันยิ้มให้หน่อย ทดลองดูได้นะ จริงๆ เนี่ยหนูกลับบ้านเนี่ยสวดไปเรื่อยๆเนี่ยให้ผัวมันยิ้มนะ ไปถึงพอมันยิ้มปั๊บเนี่ยโอ้โหสุด เชื่อไหมล่ะตอนเนี้ย
อ่า
โอ้โหตอนนี้เร่งแล้วตอนเนี้ย เพื่อพิสูจน์เรื่องพวกนี้ไงสวดมนต์เรื่องดีไหมเนี่ย
อ่า ยิ้มแล้วก็ให้ควักสตังค์มาให้
ถูก
อ๋อ
อีกอีกช็อตหนึ่ง
<laughs> การอธิษฐานกับหลวงปู่นะครับหลวงตามีข้อยกเว้นไหมครับว่าเรื่องไหนอธิษฐานไม่ได้หรือขอท่านไม่ได้
ได้ทุกเรื่อง
ครับ
แต่ต้องสวดมนต์ เพราะเหตุไรมีคนถามท่านนะ ข้าไม่เอาอะไรขอให้เองสวดมนต์ให้ข้า ท่านอธิบายบอกเองสังเกตว่าถ้าเองสวดมนต์เนี่ยเองจะลืมทุกอย่างเลย ลืมผัวลืม อารมณ์ไม่ดีลืมไปหมดเลยท่านบอก เองห่างจากกายกรรมวจีกรรม ห่างจากมโนกรรมด้วยใช่ไหมล่ะห่างจากความไม่ดีด้วยแล้วจิตเองสว่างด้วยแล้วเองก็จะภูมิทั้งหลายก็จะมาเอาบุญกับเองด้วยโห ตุ ท่านได้บารมีเท่าไหร่รู้ว่าที่เราสวดกันเนี้ย โห อยากให้ตายดู จะได้เชื่อจริงๆนะพูดถึง ถ้าฝึก จริงๆนะตุ แล้วมันจะเกิดความเคยชิน เวลาภัยมาเนี่ยมันสวดไปก่อนแล้วไง จิตมันเป็นตัวรู้นะเวลาเราไปไหนไปตามถนนหนทางเนี่ย มันไปเจอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันรู้นะจิตเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมาเองจับหลวงปู่เลย จับจักรพรรดิเลยมันก็ ไปสบายเลย แล้วก็เทวดาแถวนั้นอ่ะ มันจะดูแลเราอย่างดีเลยจริงๆ เชื่อไหมเนี่ย ถ้าเชื่อก็สวดแล้วกัน
ครับ
อย่าไปเล่นมากโทรศัพท์อะ เอาพอดีไม่ใช่ไปเล่นนะ บางคนเล่นเป็นชั่วโมงโอ้โหมานั่งสวดมนต์เป็นชั่วโมงนะ บิดแล้วบิดอีก พอเล่นนั้นเนี่ยเพลินในชั่วโมงแป๊บเดียว แล้วเลยเวลาสวดมนต์ไปแล้วเนี่ย หลวงปู่ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษหลวงปู่ หนูจะไม่ทำอีกแล้วนะคะ เรียบร้อย เลยไปแล้วมันเพลินทุก
ขอโทษวันละหลายรอบเลยฮะ
อีกสัก อีกสักสิบนาทีกำลังเพลินไปเลยเลยไปแล้ว
เห็นหลวงตาแล้วตื่นเต้นผิดไหมคะ
ไม่ไม่ผิดนะ
เพราะเห็นหลวงตาทีไรแล้วก็จะขนลุก แล้วก็เหมือนเย็นวาบอะไรประมาณนี้
เย็นหัวเหรอ
อาการต่างๆที่มันมากระทบเราเนี่ยครับมันมาจากอะไรได้บ้างครับ
มันมาจากคลื่น หลายๆคลื่น คลื่นของเราเองคลื่นจากสิ่งรอบข้างคลื่นจากที่เราเห็นคลื่นจากที่เราสัมผัส มันมีทั้งคลื่นดีและไม่ดีด้วยนะทุก
ครับ ฝันเหมือนจริงมากว่าชาติที่แล้วเนี่ยถูกฆ่าตายแล้วก็ถูกสาปแช่ง เหมือนเขาสาปแช่งไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตื่นมาก็เลยกลัวนะฮะหลวงตา
จำได้ไหมตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
มีคนจำได้นะ
ครับ
สมัยจะฝึกกับหลวงปู่ก็เคยฆ่าตัวตายเขาไปดูเลยนะทุก
ครับ
ไม่มีจริงๆนะ เขาเขาเคยฆ่าตัวเองเขาตายอะ แต่ปรากฏว่าไปเช็คจริงๆเขาฆ่ามาหลายภพชาติแล้ว มัน limit ที่ความเจ็บความช้ำความผิดหวัง มันจะมี limit เดียวกันทำให้เขาคิดจะฆ่า ชาตินี้เขาก็จะคิดอยู่แต่เขาเจอหลวงปู่ก่อนไงเจอหลวงพ่อก่อน ทีนี้หลวงพ่อก็เลยเปิดให้เขาดูไง เขาก็เลยพิสูจน์ว่าที่เขาไปฆ่ามันมีจริงไหม โอ้โห อายุพอกับหลวงตานี่แหละเป็นพยาบาล ตอนนี้ไปไหนไม่รู้สงสัยจะเกษียณแล้วไปไหนเราไม่รู้ อายุแปดสิบประมาณเนี้ย
ครับ เขาบอกว่าขอความเมตตาหลวงตาที่หลวงตาบอกว่า เองทำคนเดียวไม่ได้หรอก หมายความว่าอย่างไรครับ
อ้าวเขาเรียนว่าตายเกิดคนเดียวได้ที่ไหนเรามันต้องมีพวกไง
ครับ
หลวงพ่อท่านก็สอนหลวงตาอย่างนั้นนะพวกยุคนี้สมัยก่อนน่ะ จะมา รอให้คนสวดมนต์อย่างนี้ยากนะทุก
อืม
มันไม่ได้นะมันไม่สวดนะ <laughs> ขนาดท่านท่านยังจ้างเด็กสวดมนต์เลย
ครับ
สมัยที่ท่านอยู่ข้าก็จ้างเด็กแถวนั้นมาสวด นำก็นำนำพ่อนำแม่มาสวดทีหลัง ท่านบอกในยุคนี้ถ้าเอง สร้างบารมีท่านว่า สร้างบารมีกับวิญญาณ เพราะวิญญาณเนี่ยมันจะรู้ ถ้าเองสร้าง สร้างพระสร้างโบสถ์วิหารสร้าง อะไรต่อมีอะไรเต็มแผ่นดินเนี่ย ท่านบอกมันมันได้น้อย มันได้สองพันกว่าปี แต่ถ้าเราเองไปไหนเองนึกถึงข้าแล้วก็แผ่โลกวิญญาณที่มันตกค้างทั่วไป ตามถนนหนทางตามที่คนทางวงใต้ ตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันเนี่ยมีเยอะท่านบอก แล้วเองจะมีพวกโอ้โหหลายหลายโกรธเลยท่านบอก
ครับ
เนี่ยชีวิตเองเนี่ย พวกนั้นมันจะเวียนว่ายตายเกิดไปก็เองลูก
กลับมาช่วยเรา
โอ้ยาวไกลเลย แต่สิ่งที่เองสร้างมันก็ได้สองพันกว่าปีนะ
อืม
หลวงตาถึงไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้
ครับ เพราะเราก็ดูจากปัจจุบันบางคนทำอะไรก็มีคนมาช่วยเยอะสำเร็จได้ไว
ใช่ ถูก
อืม
เพราะการข้างหน้าเนี่ย
ครับ
คนจะรู้จักเองเยอะทั้งหมด เองไปไหนเองแผ่ไปเถอะ อายุเองมากขึ้นคนจะรู้จักเองเต็มแผ่นดินเลยทั้งหมด ไม่ไม่จะเชื่อหรือ มันก็ไม่เชื่อละเราก็ฝึกไปเรื่อยเรื่อยค่อยทำค่อยทำไป พอเริ่มลาออกมา เตรียมที่ทำแล้วออกไป โอ้ตอนนี้นะ สะเทือนโลกธาตุเลยทุก
ไม่ใช่แค่ทั่วโลกนะทั่วสามโลกธาตุนะ
โอ้ ไปเยอะครับ
ครับ
พวกที่ พวกที่ตายแล้วเกิดนั่นแหละเจอเราก็มันเห็นอยู่
ครับ
มันจะมีความรู้สึก
เหมือนเด็กๆทั้งหลายก็วิ่งมากอดหลวงตาเลยฮะ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ไม่รู้จักมันยังมากอดได้ทุก แผลมันนะ แผลรีบไปเกิดนั่นรีบไปเกิดนั่น
ครับ เคยไป สวดมนต์ที่ถ้ำเลยครับหลวงตาแล้วก็นอนค้างคืนก็คือนอนค้างที่ตึกหน้าวัดข้างๆร้านกาแฟ
ทำไมไปนอนที่ถ้ำล่ะ
เขาบอกว่า แล้วตกกลางคืนเนี่ยฮะฝันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยสีเหลืองมาขอนอนด้วย
เอาไม่เป็นไร
ผมก็เลย แต่ผมปฏิเสธเขาไป
อ้าวเสร็จเลย
อ่า เอ๊ได้อยู่ห้องไหนฮะเดี๋ยวจะไปลองทดลองนอน <laughs> ก็เลยอยากถามว่า เขาคือใครเทวดานางไม้หรือเจ้าแม่แถวนั้นหรือใครอะไรฮะ
ถ้าเขาแต่งอย่างนั้นเขาก็เป็นเทวดาแถวนั้นแหละ หรือเทวดาที่ ข้างบนเข้ามาดูแลเราเนี่ย เขาเป็นคู่เราเก่าไงถ้าเขาจะมานอนกับเราทำไมล่ะ
อืม โอ้
เทวดาก็มีฮิโรตปะ
ครับ
ถ้าไม่รู้จักกันก็จะมานอนแน่ๆใช่ไหม ทำเป็นลืม
อ๋อลืมฉันได้อย่างไร
ทำเป็นไล่เขาอีก
นี่
ชาติที่แล้วก็ไล่ชาตินี้ยังไม่แล้วไล่อีกนะ
โอ้โห
โอ้
ตายแล้วฮะกลับไปนอนใหม่นะฮะ แล้วก็ไปง้อเขาด้วยนะฮะ ไปง้อเขาด้วยนะฮะ โอ้ไม่นางงอนแล้วฮะ